วันเกิดของปายปายโอดิโอทุกคนวันที่เก้าอย่าลืมไปกันนะเสียดายบุ๋มอยู่ บุ๋มอยู่ต่างจังหวัดบุ๋มไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะ อืม เลยอดเลยใดๆคือน้องก็เชิญชวนนะแล้วก็มีบูธเยอะแยะมากมายแล้วก็ เอ่อ งานนะคะรูปแบบงานอะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย มีแล้วมี stream live นะด้วยนะประเด็นนะทุกคนใครที่ไม่ได้ไปก็ซื้อ stream live น้องได้แล้วก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายต่างประเทศด้วยนะจ๊ะบอกเลย แต่ ต่างประเทศเราไม่ค่อยเท่าไหร่ เราสนในประเทศนะเนาะ อินดูอ่ะอืม น่ารักมากไปไปโอดิโอเธอกินไปเธอก็คุยไปดูเธอค่ะทุกคน ความน่ารักของเธอ ไป อยากไปอ่ะพูดแล้วก็อยากไปวันเกิดน้อง เนาะเพราะมันอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิเองแล้วมันเลิกไม่ดึกเลย เลิกเลิกแค่สี่ทุ่มไหม อืมงานเขาเริ่มเร็วอ่ะน่าไปมาก
วันเกิดไปด้วยซื้อตั๋วเครื่องบินครั้งแรก ขอบคุณครับแม่ เจอกันวันที่เก้านะคะวันเกิดปายปายโอริโอเชิญชวนทุกๆคนเลย เป็นงานที่แบบว่าตั้งใจมากๆ แล้วก็ ถือว่ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของปายในปีนี้ เพราะว่าเป็นปีแรกที่ไปจัดที่กรุงเทพมหานครด้วย แล้วก็จัดที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิครับผม แล้วก็ ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งปี ยังพูดเสมอว่าไม่รู้ปีหน้าจะมีโอกาสได้จัดอีกไหม หรือว่าจะจัดในขนาดเล็กๆ รับแค่คนห้าสิบคนยี่สิบคนไปทำ มาเป็นแผน มาเป็นแบบ ในในช่วงของปีปีหน้าว่าจะเป็นยังไง แต่ปีนี้ อยากมอบความสุขให้กับทุกคน อยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆที่ ที่ปายกำลัง ที่ ที่ตอนนี้ปายกำลังตั้งใจทำมากๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นคอรัลไม่ว่าจะเป็น ดังกิฮอลไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิขอบคุณ ซี เอ็ม พี Entertainment ขอบคุณ ทุกๆภาคส่วนครับ แล้วก็มี สปอนเซอร์มากมายที่ตอนนี้กำลังติดต่อเข้ามาด้วย แล้วก็มี พี่ก้องพี่กุ้งพี่ก้องก็ช่วยประสานงานขอบคุณ ไอ ดี เอ็กซ์ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ และที่สุดในงานมีเยอะแยะมากมาย ไม่ได้มีแค่เบสรูไม่ได้มีแค่เพอร์พีซไม่ได้มีแค่ปายปาย on the last มีเยอะแยะมากมายที่เชื่อว่า ทุกคนน่าจะชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นโชว์ที่ปายก็ชื่นชอบเหมือนกันเพราะว่า ดูว้าวดี แต่วันเกิดโปรโมทซีรีส์อย่างเดียวใช่ไหมไม่วันเกิดก็คือวันเกิดผมงานซีรีส์ก็คืองานซีรีส์งานคอนเสิร์ตก็คืองานคอนเสิร์ต แต่ไม่น่าไม่น่าได้เอามารวมกันครับวันเกิดก็คือ story เรื่องราวชีวิตของปายเองแล้วก็ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วที่เขาโปรโมททุกคนจะเข้ามานะในบ้านหนึ่งหลังบ้านหนึ่งหลังที่เป็นบ้านของของปายเอง บ้านหนึ่งหลังที่เป็นของปายเองจะเจอห้องนั่งเล่นห้อง ห้องทานข้าวห้องครัว ห้องอาบน้ำห้องนอน แล้วเปิดเข้ามาจะเป็น เป็นหลังสวนหลังสวนก็คือในโซนของ ของหลังบ้านที่ทุกคนจะไปอยู่รวมกัน ที่ ถ้าทุกคนถามว่ามาในธีมอะไรผมก็จะบอกว่าทุกคนอาจจะมาในธีมทุ่งหญ้านะเพราะว่าทุกคนจะเป็น feel แบบอยู่ในหลังสวนอยู่ในหลังสวนก็จะมีอะไรล่ะมีมี มีสนามหญ้ามีต้นไม้ คนอาจจะเอาต้นไม้มาใส่หัวหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นในธีมแบบการรับช่อในปีนี้นะครับการรับช่อในปีนี้จะแบ่งเป็นสองวันก็คือวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดวันที่เจ็ดนี้จะรับอีกหนึ่งสถานที่หนึ่ง อ่าช่อบางส่วนอาจจะไม่ได้ไปตั้งอยู่ที่งานใหญ่ เพราะว่าเนื่องด้วยแบบสถานที่แล้วก็เนื่องด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเราก็เลยจะยกแค่ตัวที่งานที่ใหญ่ๆที่ทุกคนไปหรือว่า มีพี่ๆเดินผ่านหรืออยากจะถ่ายรูปด้วยกับกับ backdrop ใหญ่ๆหรือว่าเป็นช่อ ใหญ่ๆอยู่ที่งานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะรับ รับอยู่อีกสถานที่หนึ่งแต่ก็จะมี live stream ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันที่เก้าประตู น่าจะเปิดประมาณบ่ายโมงไม่บ่ายโมงก็บ่ายสองนะครับแต่ทุกคนจะได้ได้รับ wristband ในตอนเที่ยง ห้าอะไรอะ เจอกันนะครับผมฝากทุกๆผลงานด้วยนะจ๊ะ มีเก้าอี้นั่งไหมไม่มีเก้าอี้นั่งนะเอาเสื่อไปนั่งได้เลย เดี๋ยวไปเก็บโปรเจกต์เดี๋ยว มันจะมีเวลาว่างอยู่เดี๋ยวไปจะเข้าไปเก็บโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์นะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณที่คอยรับและรักและ support ปายอยู่เสมอเลยนะครับ